นววาวสัท like, uh, ูวาวค่ะขออนุญาตนำสิเจ้าเออไปไปน้ำมันน่ะข้าวค้างมันน่ะไปปะบดายฮีแคบ์คำน่ะว้าววพาง่ายว่าเราไปอยางให้ลูกเราไปน้ำเจ้าจักและคอยกับปจักษ์ครัวคนนี้ท่านไปสิเมืออยู่วันเมียอ๋อเมียชวนเมื่อบอกคือว่าเจ้าเนียได้จ่งว่าอย่างเมื่ออยู่้ันเมียเมียชวนเมื่อถึงแล้วเมีย มีอ่ชวนเมื่อตลอดเมื่ออยู่บ้านเพื่อนั่นได้แต่ว่ามันเทากับเมื่อกำลังประโยู่นั่นได้ในเมื่อกับมีอยังเนาะเมื่องบูมีมันอยู่บันเช้าโอ้ยังเมื่อยังโมหุจักเรื่องราวว่าสิเมื่อแดดประชิอยู่สบายดีเราคงจะน้องเมื่อชูฟูชูคนอย่างเนาะ มาสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยแต่เนะึะพี่น้องเลยอ,อยู่กับอ่าไอ,เอ้เถิดนาะพี่เนาะผัวของใบอ่าผิดภาพการได้ก็ต้องกราบขอโทษขอไป efc นาะพิงเนาะสบายออดีเด้อเถิดเด้อเรื่องดาวเปิดเนาะหนึน่งเัิดเสียงดังผู้หนึง่งจะเงียบเงียบเนาะแมนแมนผู๋ผู๋เงียบกับผู๋นั้นต้องมีเหตุผลในว่าเนาะเมียหลุดมีแต่ว่าเมียผู เพราะบอกคือว่าเนี่ยอนนัมันมันบ่เทอะกันมันบ่พัง่อยเลยไม่เหตุผลว่าเมียสิวอาพังคมเห็นคอมหอยเลยหนึ่งเนาะบ่ออนข่อยสิขอถามต้นโตสาเหตุมันเมื่อวานนี่คือว่าดีกันเด้ปดีกันแล้วไปรึกษากันแล้วไปทำปรึกษากันว่านเนี่ยไรไปช้ากันมาอยู่บ้านเมียไปสิเมื่ออยู่บ้านเมียอ๋อเมียชวนเมีอบอกคือว่าเจ้า เมียได้จัางว่าอย่งเมื่ออยู่บ้านเมียเมียชวนเมื่มมอทึองแล้วเมียเมียชวนเมืม่อตลอดเมื่ออยู่บ้านเพื่อน,นั่นได้แต่ว่ามันเทากับเมื่อกำมันประโยชน์หนังได้เนื้อเมื่อกำมีอยังเนาะเมื่อบอกมีมันอยู่บันเช้า,ออา,ชาโอ้ยังโมงหูจักเรื่องราวว่าจะเมือ่อแดว่าจะอยู่แบบไรลอืมมีอะไรมีห้าเรื่องว่าอยากชิมเพื่อนโอ้ เมียหน้าเมียหน้าว่าเจ้าอยากทิมถามดีกว่าติดพ้นตอวมาจากเมืองเป็นังได้มากมิเตวายมิเตปะกลัวนี่อยากทิมไม่สนนอะมีไม่น้อยแต่ว่าโอ้คนโมมีไม่น้อยเนาะจักกันพอซื้อมาเราจะซื้อไปา็ทราบว่าอยู่เพื่อนไทยจะไปปะป้าจักหนึ่งย่าเราเอาไปขายนะอย่าเราเราเคยมีประวัติเนาะ อันนียมนเทอร์นยังบอกยูนเเทอนไ่บอกเราทยูนเือนไคกับ้าไปลไเฮ้อยู่ห็เราบ่มีแม่น้อยเลรากไปไสสรจราถุงบ่บ่โอ้ยเจ้าจะไปคิดชำนั่นเนาะอไปคุณพาลคือมำนะเฮ้ยเราดีๆอยู่ตกลวันนี้เหรอไปหาลมันว่าูรว่าทำไม าพังเบิ่งทางเจ้ากอเนาะเจ้าสิมาแม่นล่ะว่าแมเบิ่งค่อยว่ามือนี้สเก็บคือองเจ้าให้บเจ้าก็บ่มืออีกจะมือเดียวนะแ่ว่าเอ้างเจ้าบ่พังเนาะนะว่ามือนี้เจ้าเว้าเรื่องใดอาสิเาบ่พังสุดน่ะหรือบ่พังจักเรื่องบ่มีเรื่องใดสิบ่พังอันพังเมียอือเมียเว้าหลายกว่าแหมีแต่เมียเอาแผนการ มันต้องมีเรื่องกานได้อย totally ่งบอกเมียเรื่องไหนที่เราบ่พังขนะดไปก็เนี้อไปไปอยู่เพื่อนพุงก่อนเจ้าน่ะไปไปเออเอเอาเอาไปเลยไปอยู่เพื่อนพุงกอนยังดีอ่ะนะาวมเมียมาแตหารถพ่นคว้รถไปได้ก็ว่านี่ว่าให้ใจคอยยากพังบังกอนแต่ไดพังบางทางแคอเจ้านะ เจ้าสิวานเนี่ยได้แม่เจ้าก็มาไล่นี่มาด่าเขาคูยมือคอยสิบยังชิโน่ตังกวะใไปไปเต่าป่าป่ามคอยชิบป้าไปอยากเมื่อน้ำพึนสาเหตุที่ว่าอันเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนาะทะเลาะกับมิเตพันเนี่ยบ่าวคนเดียวเนาะตามที่พังเสียงมิเตพันมันก็มีแล้แต่หลายครั้งเลยเถอะนี่คือเสียเดายเล็กนิดนึง เยอะมันเลืออันนั้นเนาะเอาแต่คนทนมันก็มีขีดจำกัดได้แต่ละคนเนะ main, main. เาะเมนเมนกับเรื่งขั้นว่าตกเลือดอ,อ,อ,อันนั้นรถเลือดตุ๊กย่างกอกเจ้าว่าอันอันนี้ข่อยชิยขอถามเจ้านะฮะกับกลับมาอยู่ในข่าวมียนี่บอกโอ้มาอยู่ไปกันน้อยๆนะเห็ดอยู่นั่นกลางบ้านนั่นแหละบ้านเหมือนนะ ว่นนี่สาเหตุอันเจ้ากับขี้พูอหูนะันใจว่ดดาว่าอย่างง่ายชสาเหตุที่ว่าทางเมเราาว่าด้วยเนาะขี้ผู้หูสาเหตุแบบว่ายันมีเราบัฟังเนี่ยยันว่าเดยกเพ่งเพ่งขึ้นคือเฮาเห็นนี่แหละว่าแดังเถื่เอเพิ่เว่าเด็กหน่อยเราก็ชัยกันเลยนะมนันเลยประเด็นเลยแบบนี้เราเลยบุญอย่างให้อยู่เลยเนาะเรื่องของเรื่องถ้าเหาบูมีเฮาคอยหมู่คอยชนอยู่หรือว่าเพิ่เว่าด้าดาาาายไรก็นเห็นได้จจำเป็นแน่นอนบ,อบ,บน่บ่ อ่าเราก็ต้องพังเพลินนำ้ำนะคืออันข่อยเคยบอกเมื่อวานนี่แหละคือข่อยบอกอันเนี่ย,ออยเยพลินวอาอย่างกะ oh, อดอยู่ก่อนเพราะว่าเราบ่มีม่วงไปเได้เพราะว่าไปเพิ่งทั้งญาติเมียกับไปถามเนี่ยเพลินหมายอยู่เนาะนะคือจุมเจ้าปลายม่อวานนี่กับเพลินหมายอยู่บระมาณบอกไปถามเมื่อวานนี่ทั้งญาติทั้งเมียนะก็ง่ายนะแม่เจ้าเห็นดีว่าที่เจ้าเอาก,กับเรานะเอาเป็นโบนัสเอาเขาบอกเห็นดีเลยอื แต่ผมมีพลายเนดีน้น้ำยโคตรนะเฮ่น้องบอกเออเจ้ากันยังพาเมียมาหม่นอยู่นี่เหานนะบุเห็นดีมันก็นเป็นการพิษกันอยู่แล้วแล้วใช่หรอมาเพิ่นบุพร้อม์นะเพิ่นบอ,อ,นะน,บอนั่นนะติแม่คำว่าเพิ่นบุเห็นดีแล้วเขาต้องหนีนี่มันใกล้ใ,ใจผู้เดียวอนะ่ะดอกเคยระวังกับเมียเคยเมื่อหรือว่าบ้านบ้านเพิ่นยังยังบุเคยเมื่อจะเคลือเคยเห็นจะเคลือบสิยังบุท่านไม่เคยเห็น เอาแล้วงั้นได้ก็เราปะเด็นที่เราบุอย่างเมื่อนี่แสดงว่าผู้ใหญ่อยู่ท่านฮอดกันใช่นหมยังอ้ยานั่นเมียจะว่าพื้นใหม่พื้นหยังละเนาะใครสิใหม่กันได้คนบดได้ไหมใหม่บดได้ใหม่บดได้แล้วมั็นบดได้มีบดบันทึกอีอย่างที่จ้าไผ่สิมาว่าให้เนาะมันหมมีผู้ใดมาว่าให้ได้ยังอยู่ได้แหม เอย่ม่มไหว่ามานแล้วว่าสนยเนไ้เนาะเออเากันแล้วนัแรอย่างไวค่ะเขาหักแพงกันล่ะทังเหตุผลตัวใดมันพังเกินกว่าการละเอาคำพูดนั้เนาะเมื่อนี้เราว่าม่ได้ว่าอยากเมื่อนำมีได้ว่าอยากทิมเพินคันว่าอยากทิมอยางงั้นแต่หึงแลยแแ่คันวาพังความบ้านเมืองเนาะเนาะ บ่มีไผพร้อมได้บ่เอากับเจ้าอือบ้านเมืองบ่ได้พร้อมบ่เด้น่ะฮาบ่ได้ว่าเด้อล่ะเป็นได้สาเหตุบ้านเมืองจับ่พร้อมเล่าให้ังว่าสาเหตุเอางไนีแหท่านเวลาเราเว้าก็พงพงไปเลยนปสาหน้นกันนี่แหละเนาะจังว่าอยู่กันน่ะคิดว่าอือ คอยเล่าคอยจ่ากันและลูกเมียวอีกทั้งใครอยู้เอากระชองคนแล้วเรื่องจักมีค้อยยังขึ้นจกถามอยู่มันแบบว่าที่อยู่ตัวเองกับท่านมีว่างร้อยเปอร์เซ็นและชื่อจักสิไปเฮ็ดยังจังอะไรนะสิไปตัดพื้นไปลงตัดพื้นลงเต่าสีบแล้วเฮ็ดเต่าอยู่แล้วเด้ไงเถิดนี่เฮ็ดเต่าเฮ็ดทานอยู่แล้วตะกี้เอาเดือยเงาะเนาะเอาเดือยมื้อ คือบอพาเมียนอนรีอย right right okay. ู <i> ่นาพุ่นใช่ไหมไก่สิพาเมียออกไปพุ่นเลยเห็ดเตาเห็นยังเขาท่านขายอยู่พุ่นเนาะคันว่าพามานี่มันบถือบ้านถึงเมืองกันไงแะ่เรได้บัญชีตัวได้กินไม่ได้คิดได้นีมเนาะตัได้กินไม่ได้กินได้นี่แหละ ย่านแล้ว่อนเ่มาเวียงแลวบ้านีมาเวียงมนมาเลือแบบนี้บ่เฟินดีอันอยู่ไหนบ้านนี้น่ะแล้วอันทางแม่เทิดไปสายเสด็จไปมนาเน่ยไปมนาแล้วเพื่อนติดใกล้กันแม่นดีบ่เรามาบอกอีกออกไปเมื่อคืนแมนกูเออทางคืนนี่ทางเศร้านี้ แห่งความจริงเนาะอืมใช่เป็นแบบนั้นความจริงะมันแม่นความเมียเจ้าเรื่องที่เมีเยเจ้จากับเมื่อกันเนาะคนว่ามูไลของมือนะแต่ว่าเหตุผลที่ไล่ในี่อยบบหู้ที่ชัดเจนว่าไล่เรื่องใดแต่ว่าว่าเรื่องไล่ในพู้ถึกไล่ีนมันละเสียใจอยู่แล้วมันแาบนี้ค่ะคนสาเหตุสา,าเหตุนั่นกะคำว่นนา,านั่นเนี่ย คืออันทางเทาสิตามเมียไปนี่จักเมียสไพาไปเป็นไรเจ้าโมจักวะเจ้าได้สักพันสมุดว่าพาเมียอยู่นี้สิให์มู่ไม่ได้เมียตัวเองคู่มือบะสัสสมุดว่าไมุมดเจ้าบอกตามไปเนาะเนาะบอกวยงแมนแมนไปแล้วแต่ว่าค้างก้อนบดค้างนี่พ้นเลววาว่ามันเป็นอะไรเนาะอ๋อหาไวาสิไปอยู่ แตเมียวันจะไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเมียนะมีเรื่องตั้งปัญหาว่ามเรื่องป่วยอย่างผิดคุณยิ่งม <c oughs> ีมันเป็นเพศที่น้อยใจไว้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าคันสมมุติว่าชวนผัวผัวไปก็ว่าผัวแพงนู้แล้วหมู่มาด่าตัวเองเนี่สมมุติว่าเฮาโตเฮาเองนี่นะเฮาก็ยังมีสิทธิ์รชีวะให้เขาเลยนะเ <c oughs> นาะ อ้าวค่อยค่อยให้แม่แหละเขาเว้าเฮาสมาเฮาก็ยังบ่ได้มีสิทธิ์สิเว้าเลยลูกเมียเขาก็วาอยู่แหละเนาะอืมเจ้าก็บ่ง่ายว่าบ่มีสิทธิ์เว้าบ่ความสิเห็นเรื่องพ่อแม่บ่คบตกกันตัวนเออเ้าก็ต้องเป็นใจแล้วคันเว้าแนวนเนาะอย่าเปิดเปิดละเปิดเ เป็นดาเจ้า,าออดาแรงเห็นไหมเนาะแม่เจ้าก็ได้ให้ล้ามข้อเจ้าออคุณบ่ได้ไหให้แล้วเออจะพ่อและเมียจัง้งจากชวนหนีเนาะ <c oughs> มีเมียเพื่อนมาอยู่บ้านเกิดพุ่นทางเมืองชนบ่ทางเมืองชนพุ่นแบบไกา่ทิน<อ>นะมันขั้นคอสิคอ,อออกความคิดเห็นยัหน่อย่างนั้ขนขันเถื่อเก้าพิษไห้ทิมเจ้านะ่ะ ในความคิดเห็นข่อยถ่าเป็นข่อยเนาะข่อยสิลองสมมุติเฮาฮักแพงเมียเฮาสิลองไปนําเมียเบิ่งพาไปเบิ่งเนาะโดยว่ามันบ่ดีได้มาผู้เดียวเฮาเนาะเป็นจังได๋บ่ง่ายๆว่าซ้ํามามือส่งนะแม่นถ้ามันดีก็อยู่เลยแม่นในเมื่อเฮาพาเมียอยู่นี่เฮาก็บ่ไดุ้มูุมเมียเฮาปกป้องเมียบ่ได้ปกป้องบ่ได้แล้วให้หมู่มาด่าเมียตัวเองคู่มึงเนาะแม่นๆๆสมมุติว่าเป็นเมียข่อยมีคนมาด่ายยิงคู่มึง บ่าวเพิ่นบ่าวขออนุญาตนะแม่นี่กันเนาะแหมเว้าห่าใส่ใจน้อยนะแต่เก่าก็ว่าบ่ว่าไทยแลเนาะแต่เฮานี่นะขนาดตเฮาเองนี่ถึกได้้อมื้อเฮายังบ่มีสิทธิ์เว้านั่นแหละอยากให้อายเป็นใจแล้วซะเนาะ่นเว้าไปนนั่น้ข่อยมว่ามีหยังกให้อ่าข่อยเว้าข่อยจาตั้งตั้งิตั้งใจจับดีหนว่าสิอาเลือกอยู่ใส่กันนี่เนาะ ันว no. hey ่าอยู่ช่องผูวเมียยังมีผัวเอินด่าบัดช่องผูวเมียผัวมือผัวมือห้าชิ้นหมอยู่เห็ยังอ๋อเพิ่งยังการนั้นแล้วจังหวะท่านเจ้าบอกว่าเมื่อเมียผู้เดียวกระถึอแล้วเราเคิดว่าเจ้าผัวมักเมียน่ะเนาะแมีนคำนว่าแบบนั้นนี่ก็ว่าตามความที่คอยเข้าใจได้เมื่อพุ่นนั่งนั่งคืเมื่อเมื่อพุ่นแบบมันมีแนว เฮาบ่มีหยังยู่ห่างมันบ่มีแนวโสสมองงั้นบ่มีแนวคนมาลามมหยังไมาจจะตั้งโตไรก็ไรคนเนาะชุมเจ้ากับมีชุมเจ้าก็รู้หู้จ้าเฮ็ดหาอยู่หากินหู้จักเห็ดทานเห็ดยังเนาะเมื่อพูนแล้วตัดสินใจพักแล้วกับเมียว่าเมื่อเมื่อแล้วพากัยโวงบวายเห็นยังแสสนาะยังไปหาหลดายังมามันบ่ได้หลุด มันบ่ได้รลดทางมืงทางที่เจ้ากนอ๋อว่ได้เงินเมียจะว่าว่าอ้ายเนี่ยอยากไปแบบเนียบ่อยากให้แท้ค่อยฮู้มันบ่แม่นมันบ่แม่นแบบนั้นบ่หรือแบบใดเนาะเมียนั่นม่บ่พังเหตุผลเลยมีแต่ว่าี่อกไปอยากไปออมันแม่อยากไปอยงินนที่ว่าอยากไปแน่บ่อยากไปแน่กคือทางที่เจ้าก็ได้เว้าเลยเนาะเลยว่า ว่ามื่อเงิน驷มาเงินิมาทว่านตัดสินใจไปโลดคือจะว่าอลไรเนาะไปว่าจะเป็นบกวังตาวแมนแมนแมนมุ้งกับคำว่าท่านเจ้าสองผัวเมียแล้วบ้านเพราะว่าผู้นึนว่าตัวพายบอกผู้นี้แปนว่าเมียชวนเมื่อแบบกระทันหันบ้านเนาะเพราะเรื่องเมือนหลังมุ้งนั่นเพราะว่า ามเมียแบบเมียว่าแบบไปแบบนึงมาถามผัวว่าแบบไปอีแบบนึงแม่วัวแม่เราไอยังเมืม่อไงเรายังฉีเมื่ออยู่เนาะเมื่อไปหาหล่นหาล่าง,ง,งม,มาได้เลยมิเต่ก็เลยบรจักทางออกแบบขว้าแล้วเป็นมุกเป็นใจถ้าเขายังหักแพ้เมียอ,อยู่แหละลองไปละเมียบงเนาะแม่เขาลั่งเขาอยู่ผ้าเขาอย่กับให้ผู้อื่นมาดา่าตัวเองอยู่ผู้มือมันกระถือแล้วตีมูตีเ้าบ่อยอยู่ นอแบบยังได้อ huh. ันคู่มือคู no ่มือตอยู่เพื่อนังของตัวเองกับบุรีมีจัะอันอยู่แล้วนะเอาตัวเอาเองก็ยังบ่อยากอยู่เลยนะเออวันง่ายตัวเจ้าเองก็ยังบ่อยากอยู่กไปอยากไปอยูวันไม้อยู่หักแต่ว่าให้ใจเย็นวันง่ายใช่เนาะจะไปตอนอารมณ์ห้อนนี่บัดจัหน่อยไประทิมกับน้องรถบัดแห้งติ๊กมียเจ้านี่ยคอยบวกฮักทำนึกยังนึกย้อนเล่าอารมณ์ให้โพส แต่ว่าเรื่องที่เราหายนี่ก็สมควรหายอยู่เนาะบ่เหียแต่ว่าก็บ่ให้ใส่อารมณ์ปานนั้นนะอือคุณประสาทเป็นแบบใดข่อยก็ยังบ่จักนะเป็นแบบยาเพนบ่เนาะบ่บ่าอันนั้นก็ได้เาเว้านี่2คลาวนั่น10่อคาอ นี่แต่ว่าค่อยเสี่ยวท่าเจ้านั่งเลียงกันละค่อยสีถามทีละคนน้องบอกเลี้ยงอันนี้ว่าเรื่องว่าเรื่องกันว่าเมียอย่างไรอย่างเมอนห่าโ้ยบอกว่าถึงกันนะบอกเขาถึงเมียยังว่าเมียถือถืออยู่อันนี้บอว่าเรื่องว่ามันนี้ถือวอมกันเนาะอย่ามาอย่ามามันชีวิตกันนะชีวิตกันเราเอาทั้งอยู่คือน้องว่าอะไร ถ้าว่าเป็นแบบที่เจ้าว่าวอรีเนาะมีปู่มดาเขาจองผูมเมียปู่มือจะลองไปค้นคว้าทางใหม่บนก้อนคนเท้าถ้ามอยโยวางเก้าเลยค่ะมันบดีขึ้นก็ต้องปรับเปลี่ยนค้นคว้าเพื่อชีวิตของเฮ้าดิทางเดียวแล้วมันม่ทางออกเราไปน้ำเมียแหละ เราพี่ลงอยู่มาให้เขาด่ามาให้บอกว่าเราดูได้เขาได้นะจริงที่เขาบอกกันนะเขาจะยุ่นนี่ก็ได้แสดงว่าขอเพียงแต่บบถือได้นะบอกง่ายงว่าขอเพียงแต่บบถึกล่ะมาเช่ามาแดงอยู่ใส่ก็อยู่ได้มันได้อยู่กับผัวเนาะต้องตัดสินใจเด้สบายให้เจ้าก็ได้ให้เด็ดขาดบอามามึงอึ้งอีกเนาะต้องเอาทางใดทางหนึ่ง ทางไหนทางหนึ่งไมนมีทางออกอีกแล้วเนาะทางไหนทางออกก็ไปหาไปอยู่น้ำเมยก่อนเมื่อคุณจะไปขึ้นดิชัยก็ลองเบิ้งเฮากันยังบริหารู้อนาคตในเมื่ออยู่นี่นล้เฮาหู้แล้วว่ามันเป็นแนวใดดิเนาะไปอยู่เรื่องไปบริคือดูกว่าเนี่ยดิชัยอย่างนี้มึงอยู่มังค่าดอกเมื่อพุ่ณ ปัญหามันคือพูดไม่อดโหลดภาพไปอะไรนีวนี้นะมันเป็นแบบอยากไปดอกมันกับไก่เนาะไก่ไก่มังชนมังชนเงินนะบ้านต่างวายค่อยเห็นในคลิปนะว่าพระเจ้างเอาไปซื้อชักพ้นแล้วเนาะเงินนะเท่าไรก็จักนั่นน่ะจักน่ะจักน่ะเมียไอเมียไปซื้อเอาอลไรให้เวาบานเมีะว่าว่าสองล้านห้าเมื่อวาน สองล้านห้าเงินนะบัจิตเอาให้จากล้านหาล้านเนาะเป็นพกล้านทั้งค่อยเอาให้เนาะเนาะว่าที่จริมีใจบั้งคอยใจนะนะมื่อน้ำค่อยนะเท่านั้นเขายอยู่ผูกนะเดีสิเมื่อน้อยู่ไว้เดีวสิเมื่ออยู่แต่ว่าใจเย็นก่อนใจเย็นเจ้าอารมณ์ห่อนโพดมีแต่คุ้มไอ้ผัวเมื่อผัวเมื่อ

ารถโบได้คือว่ามือไหมหารถโบได้มัอนี่กับมือไหมสารกันเนาะแม่ับมีอยู่สายทางผมต้องง้อคนแถวบ้านดอกคันว่ามีรถโดยสารอยู่คันว่ายังยังมีรถเดินผ่านอยู่เนาะทางเส้นนี้เนาะรถเดินผ่านได้อยู่พากันเก็บเครื่องเก็บของกะออกไปรับนาะไปรับรถไกลหนึ่งเนาะย่างออกไปแป๊บเดียวไม่ได้ตั้งมุกตั้งใจเด็ดฮะ ว่าว่าง่ายว่าเมียเจ้าน่อยใหญ่ว่าเจ้าอยากป้าเล่าเลยเดี๋ยวนี้น่ะอันนี้ก็เข้าที่เห็ดผล่อยพังนี่กับซีเมนความเมียเล่าอยู่ว่าแม่นบอนคี่ว่าทั่วว่าอยากไปน้ำเราเอาหนเนาะแมนไมทันที่มู่มาด่าตัวเองกูมือใช่มันแหละแกได้เอ้ยคนเพี้ยนเลยนะเพี้ยนจบมาเจ็ดเลยนะ ไปนี่คนบ่ได้เฮียนบ่ได้คิดแล้วเรื่องของเจ้ากดแบบนี้มันบ่มีอยู่หอเรียนดอกไผกคิดออกเนาะบ่เวียงนอดเขาบ่เว้าาอดฮอดืืไผสิอยากทนเนาะเห็นไดเฮากบ่มีมึงอยู่มเาเนาะใกล้สิอกสิตายเลยเขาเว้ามอันว่าเมียมกกป่วยเสียเลือดเสียยาอดทนนึงกเห็นว่าเจ้าเคยคุยโทรศัพท์นบ่เ่าออยู่บ่บ่มีเา เานี่แ้วมีไหมใช่ยูพุนเนาะว่ามีอ่ะนี่น้ำบาวนะเช้ามีน้ำบาวนะเช้าวังกูน่ได้ย้อนย้งูาอยู่คนุนีอย่พุ่นมีว่าทั้งนั้นน้ำบาวนำเชนั่นบอกแล้วไปแล้วอ่ะอืออไว้เลยขาฮบอือทั้งพุ่นอ่ะเขาฮาบยูต่าสจิพาคนเขาเมอยูเนาะ บ่จังน้อยมื้อโอบ่ฮับเลยพาคนนอกเข้าหมู่บ้านเนาะเออฮนางิบมือซะเถอะีว่าตั้งมุกตั้งใจมันติดนําัหาที่ว่ารถเมื่อนี่แหละรถาคือเราาเมื่อรถ้อได้ก็ค่อยอยากให้แก้องเบิ่งเนาะมันบ่แม่นอยู่ตามเทศประเทศลาวเฮานี่ ไปประเทศอื่นยังว่ายันตำรวจจับโฮมีบัตรมีเบอร์เจ้าไหนเนี่ยไหนก็ไปอย่างเมื่อย้อนยานโมวิบันยูเมื่อแต่ว่ารถล้างแก้เครื่องของเมื่อนี่มันสิคือหาหลุดไร่อะไเดี๋ยวนี้มันหลดมันหลายปันไรรถโดยสารเอาที่อยู่บ่อเริ่มไปหารดแท่บ้านนี่ก็นี่อยู่ไม่เข้าบ่อว้าเอามั แกตไนาง่เอาอยตามีนรแาะมีแต่ว่าลองลองไปสู่เบิ่งก่อนนอนมาวันเนาะลองไปสู่ิงไม่ก่อนบ่างใดนั่นกะนั่นบ่ยากใ้เฮ็ดบนไดได้อันพาเมียอยู่ให้มูดานีเนาะอันนี้ก็เฮ็ดผลที่ได้นี่คอยกับบังูนั้นเนาะแต่ว่า หาเรื่องจริงว่าได้ฮะนะได้ยิ่งแล้วเนี้เช่าแล้งแล้วไปนั่งน้ำกันอยู่เงี้ยนะครับเนาะไปนั่งน้ำกันไปนั่งให้ปั๊บควงขอดใจกันก่อนไปขึ้นไปชุมเจ้าปั๊บควงขอดใจกันก่อนเดี๋ชุมกว่าจะขึ้นไปฮะเนานาฮะพี่น้องเนาะเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ถ้าว่าผิดแาบการใดก็ต้องกบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ